หญิงอดทน
นัดรายงานดูสิไปทางไหนมื้อนี้
จ้ะ
ยายยายสิพาไปทางไหน
ป้าม่วง
พาหลานไปทางไหน
พ่อมึงไง
ป้าม่วงยายหลวง
ไปประพาสป่า
ไปประพาสป่า <laughs> อาวุธพร้อม
แม่ให้ไหนไปหัวใจเลย
ยายสิพาไปหา หลักแง่ไข่มดแดงวัดมาสันโอมากิน
พ่อ แม่ให้ไหนไปหัวใจอยู่อันแม่หมูแดงมันมาไตเหรอ
มอง เขตอภัยทานผมนั่นล่ะ
เขียนแล้วใครทำห้ามล่าสัตว์นะว่าเฮงล่าดีอยู่ติ
ห้ามล่าสัตว์ดิ ล่าแล้วเอามาวัดก็ไม่เป็นไร
บ่ไปตะเกีย
ไปออกเดินทาง
โอ้ยใจเกือบอยู่
อันไปน้ำอยู่ติ
โอ้โห
พ่อไปหาหนูเปล่า อู้ทางมา
ไปไปที่นี่
เออ มาหาแม่ไข่
เออมันเป็นน้ำ
มดแดง พกพกว่า
บู
มาหาแม่ไข่ มดแดง
สาน้ำที่ลงหาปลาเมื่อวานกับถอพอนะครับ
โอ้ยางเลี้ยง ใส่หลายไปอีเน็ต
แม่มาเบิ่ง ของไอ้ไผ่ข้ามแตก
แม่ยาน
อีน้องมันยานหมา
นั่นตัวหนึ่ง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 
ใส่ อ๋อนั่นน่ะ
อืม
เห็นแล้ว
หมอคุณจากภาษา
บ่มีหยังแม่ผมเหงื่อแตกแล้ว
คือสิบ่มีอ่ะ
บ่มีฟังเสียงก็รู้ตัว
มั่งแม่นั่น
เอาเลยบัดที่นี่
มันคือบ่มาปลอมเขา
ฟังทางนี้หมอแล้วเออทางนี้ทรงคือบัดที่นี่ ปึ๊บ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 
โอ้หลาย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 
นี่ฟังเสียงมันปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กโหลดบัด
โอ้เดี๋ยวบ่เห็นเลย
บอกไม้เน็ตจะห้าวอะไรนะเด้อ
ก็บ่เห็นนั่นมีผู้ใดอยู่มันก็อยู่ในเรือน
โอ้ยมีเขาอยู่หันหลัง บ่เคย
โอ้นั่นเด้ปกแป๊กอยู่
ปวดข้อแล้วได้บัด
ฮะ
ปวดข้อแล้วได้บัด
โอ้ยปวด
จอปลายไหม
บูใครเฮียปกแป๊กปกแป๊ก
คุณบ่ของแก่เยอะเนี่ย
อืม สัน
ตรงใจแม่
บ้าบ้าบ้า
เอาแม่แล้วแล้ว ห้างแตกแล้วนี่ยังบ่ออกมาเบิ่งดู
บ่มีใครมีแต่แม่มันน่ะว่าสิว่า
จับไว้อยู่แม่ กันลมอยู่ เอากองเขาผู้ใดน่ะ
ของเขาเฮานี่
เอาเอากองเขามาหยังครับมากินกับหมดแดงเตะ
มาใส่
คือหัวกระแยนั่นคือเอากองเขามาพร้อมซะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว มันแตกแล้วบ่
แตกแล้วครับ โอ้โถเข้าไปเบิ่งใกล้ๆไหมวะ
โอ๊ยเดี๋ยว
นั่นเนาะ คุณแม่เป่งแม่อันนึงอยู่ขอบทั้งแต่ล่าง
ห้างแหลกแหกหมาน
ขึ้นไปเอาไม้สาวเหย้าอะ
ได้ไปเอาอย่าง โอ้ย
ย้ายไปพุ่นแล้ว
เออเราอ้อมไปจังซั่นน่ะ มาย่างมา
ไปห้างที่สองห้างตั้งแต่
ห้างที่สองแม่อยู่ข้างห้างห่าง
เออ
เห็นบ่
ๆนี่ไปเบิ่งกกม่วงกกนี้กัน นี่ครับ สองห้างหนึ่งสิแนวนี่
เดี๋ยวกลับทางแล้วละ ว่ามันกัดอีหลา
นี่นะครับห้างหนึ่งต่ำๆ
บ่บ่ได้กัด
นั่นนี่นี่
เดี๋ยวก็เสร็จ
นี่นี่กัดแล้ว
เอาติติติโอ้โอ้บัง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 
นั่นนั่น
กระตายอยู่น้ำยายพูน
หาห้างมันบ่
ใส่บูยายปุ่นอยู่ฝากต้นบกม่วงต้นที่สองที่สาม บูขวกขวกมา ซองหาห้างมันซอยด้วยนี่นัด
ก็บอกมองอีหยังก็บ่เป็นหมา มันบ่ได้ถือน้ำ
นั่นห้างหนึ่ง นี่ตาห้างเอาปล่อยไอ้แปะห้างน้อยๆนี่แน่ ต้นนั้นก็สองห้างสามห้าง
เอาเดี๋ยว
มานัด
ไปนะจ๊ะย่างก่อนแม่เพราะว่าแกกระตามด
อย่ามาหาไอ้น็อตไอ้น็อตไปคล้องขี่กระปอมมัน ใส่ตัวขี่กระปอมได้หลายมั้ง อ่า สู้เนี่ย ปาด
ไปย่างไปแม่หนู
เอาไปเฮ็ดจังไดกินนี่แม่งคือหลายแท้
ก่อยครับ
ก้อยไข่มดแดงโอ้ก้อยอัน
ก็ขี่เขาบ่
ขี่กระปอม
ป้าไปกล้องผู้เดียวน่ะน่ะ ไปของทางไหนนอด
อืมช่วงวัดเหรอครับ
แม่น
ปาด อย่าไปไกลวัดเด้อเขตอภัยทาน
<laughs>
ขี่เลยไปพุ่นไกลๆเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเฮา
ก็คือหมานแท้ โทษโทษโทษ
ฮะ
ก็สิเข้าไปในไร่อีกแล้ว
อืม
อืม
อืมบ่ได้ขายครับเอาหาก้อยกิน
ขี่กระป๋อมมันก็อยู่พุ่นแหล้วน้ำมันขอบทางตะน้ำตอน้ำหยังจังซี่ตะ
ว่ามันกัดกัน กัดขี้โพกันแล้วนะ กัดขี้โพกันแล้ว
ได้หลายเนาะขนาดผู้เดียวหนึ่ง
กัดขี้โพกันแล้วกัดขี้โพกันแล้ว
ซองเมืองข้างมดแดงอยู่เทิงนี่นู้นนี่มีบ่นัด
มา น็อต มาพี่ ไปแง่ทางอีโดนัทสิไป
ได้หลายได้หลายขี่กระป๋อมก็ได้หลาย
แง่ไข่มดแดงอยู่มา
แต่ว่าไข่มดแดงท่านได้ได้หลาย
เอ๊ะ
ได้หลายแต่ขี่กระป๋อม
อ๋อมันก็สิบ่ซ้ำกันนั่นติ โดนัทต้องย่างออกก่อนแม่
ไปไหน
น้ำแม่มันมดแดง
มันแดงจัง
มันสิกัดคน จอดจักรยานไว้
เอาบัดนี้แง่ไข่มดแดงกับ ของขี่กระป๋อมไปนำกันเลยเด้อบัดที่นี่อาลาดอาลาด พ่อหยังก็เอาอันนั้น คอยย่องลูกลา นัด คอยย่อง
กับความก็ไปนำมดแดง
ขี่กระป๋อมจะตื่น โอ้นี่ต้นกระโดนโบราณแม่ นี่คุณน่ะดอกอากลากอยู่ นี่กล้อง
แม่นอยู่ติเดี๋ยวนี้
แม่นนี่ล่ะเนาะแม่ต้นกระโดน
สมัยเก่า
ต้นกระโดนโบราณ
มันคือหอมแท้
หนูหัวหมูก็
นี่เอาไปเล่นของเฮียหน่อยดีที่อย่างถ้าเป็นเล็กน้อย
ลาวาคิวไหม
พุ่นน่ะดอก เต็มขี้ดินอยู่ดอก
ค่ะ ร้อนเต็มเลย
บ่นี่นี่นี่มาเอาไปเฮ็ดผัดหมี่นี่ล่ะซอยเฮ็ดผัดหมี่
เอาวงนี้นะใส่
นี่อันอันนี้มันก็เฮ็ดอันเป็นถ้วยดีคือหยังตัวนี้นี่ นี่มันเกือบเลื่อนกัดตีนแล้วอ่ะ
บ่มีนะใส่ พอ ตุ๊กตุ๊กสู้ซ่าซ่าปะตังก้าปะตังกี้
นะครับดอกกระโดนโบราณนะครับ สมัยถ้าเป็นเด็กน้อยนี่โอ้ยเอาไปเล่นของแค่น้อย
มายายไปก่อนเด้อ
ป้าป้าป้าก็มีละ
หอม
ไปจ้าอะไรล่ะ
เนี่ยน้ำสวนน้ำไห้น้ำหน้าเพิ่นนี่แหละพี่น้องกันนะครับ เพิ่นเลยกล้ามาแง่ย้อนว่ามันเป็นป่าบักม่วงของ ของป้าของยายนั่นสิ โอ้ดอกบักลำไย เพียบเลย
จ้ะ ฮะ ไอ้นอตอยู่ต้นนาเฮาพุ่นน่ะ
บ่แม่นเพิ่นแง่เบิดละบ่
นอตอยู่ต้นนาพุ่นนอต
ผิดผิดแล้วใส่เกือบคู่นี้มา
กัดตีนติ
ปวดเลย เกือบกัดตีนนะครับ ใส่เกือบบูทมากันหมดแดงนะครับแต่เกือบบูทมันคูน้อยโพด กัดตีนยิงติงเลย กัดตีน ค่อยจังหั่งไปแม่
เปลี่ยนมาใส่เกิบคู่นี้ข่อยบ่ทันเอาบูทมาให้ข่อยใส่
เออ ตีนผู้พอดีกับบ่พอดี เออว่ามันหลอกแล้วทีมันเป็นบาปพร้อม เปลี่ยนใส่เกือบไม่ยิ่งแล้วครับบัดที่ เอาถอดให้นะ ถอดกับบ่ได้มันปิดแห้ง <laughs> เออ
กะตากะตาที่มัดจังซี่มันดีอยู่อยู่
ดีอยู่ได้หรอแม่ เอาเกือบคู่นี้มา
โอ้ย มันคือมาหน่อยแห้งแต่บัดนี้
เอ้ยหน่อยแต่ว่าว่าสิบ่พอดี
โอ้ เด้หูโปโปลงเลย เออ ไอ้น็อตเราบ่ย่านหยังดอกล่ะ ปลายขี่เล่าเล่าบ่ย่านผู้ใดผู้ใดโว้ยลูกเอ้ย แม่นว่าแต่บ่หมัน
การบ่
เด้อบิ๊ก เป็นแม่เป้งบ่เบิดบ่ครับ ห้างต่อไปนั่นสิเข้าไล่ได้
แม่เป้งแล้วพุ่นน่ะ ทันมันบ่ล่ะแม่เป้ง
ไข่มันน่าจะอยู่ห้างพี่ ห้างมองหันแม่เป้งอยู่ ห้างนี้ไข่อยู่
อ้างามๆมันปาน
ปาดแม่มันขนอันนั้น
โอ้โอ้นี่ที่ผมแบบนี้
เออ
ตัวตายเดี๋ยว
เห็นบ่ตัวต่ำ
ตัวตายแล้วจ้ะ
ตัวต่ำๆใส่
ๆย่างไป
ก็เงี้ยครบสองห้างแล้วได้หรออ๋อนั่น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 
เจ็บปะ
พูดน่ะเออ
อ๋อ เนี่ยลำไยต้นเก่า
เอาคุมาไม่ออกอู้ย
โอ้ท่านได้ออกเบิดอยู่แม่ไม่กระตาเออสิทธิ์แล้วสำคัญ
อ้อ ใส่น้ำบ่
บ่บ่ ไม่แย่บัดได้ก็บ่ได้จักเที่ยเอา แย่สามเที่ย
ปาด
ปาด ยังมาสองโลเนาะยังมาห้างนี่
นั่นไปจุ่มไปยุมเอาอัน ที่มันเฮียแล้วหัน
อันนี้ห้างเดียวนะครับนี่ นี่ข้างหนึ่งมีตะไคร่ผัก ตะไคร่ผักเต็มนี่ แม่มันครับเอาแป้งใส่แล้วแม่มันมาขอนกันอยู่มุมเดียว ปูนครับบ้านก็อยู่พุ่นละ ปลากล้วยเขียวๆ ห้างหมดแดงเบิดแล้ว จักเบิดบ่เบิดแล้วมันบ่มีให้แง่เราก็เลยพากันกลับ ย่างขามทงแล้วน้องโดนัท กลับบ้านเราต่อไป
ไปแง่อยู่กกกันบักท่านน่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งไข่มดแดงว่าได้หลายได้หน่อยส่ำใดไปเบิ่งอยู่บ้านบ่นะครับ
ยายแล้วว่าแล้ว
เดิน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 ขามทงนะครับ อิหยังล่ะลูก
อืม
โอ้ยหูอีปูห่างเอิ้นยายแม่ล่ะย่างเร็วๆเด้อยาย
ห้างมัน
หลังจากเมื่อวานแง่ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับมาแง่ไข่มดแดงครั้งหนึ่งแล้วมื้อนี้ก็เลยมาซ้ำใหม่นะครับ เพราะว่าน้องโดนัทว่าอยากได้ไข่มดแดงไปกินบ้านนะ ยายก็เลยพามาแง่ใหม่ มาแง่รอบสองนะครับยางอ้อมสวนของ ป่าของยายเนี่ยนะ ใส่
คุณหัวแต่ มอง
ใส่นี่นี่เข้ามาตาใส่ อ๋อพูนมาตาพูนนะครับป่าบักม่วงไกลๆพุ่น ยางขามธงมาเมื่อกี้
เอาอยู่กกแดนเฮาเหลียวเห็น อยู่กกแดนเฮาเหลียวเห็น